Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
ไม่ใช่กระจก ไม่ใช่การ์ดทาโร่ ไม่ใช่ถุงมือ เปิดไฟแล้ว ไม่ใช่ Summoning Circle เป็นกระดานว่ะตานี้ ของเล่น ห้องใต้ดินแอบได้นะเว้ย
เต๋ว่าห้องนอนหน้าบ้านเชื่อป่ะ
ทำไมวะ เฮ้ย กระดูก ใครมาวางเกลือไม่เห็นวะ
อุณหภูมิต่ำ อุณหภูมิต่ำสุดละ หก
เฮ้ย แอบได้
เอ้ยเดี๋ยวนะ
กูได้เสียงแม่งโยนของวะ เฮ้ย
อ้าวไอ้เหี้ยมันดับไฟกูเปิดไฟปุ๊บดับไฟกูเลย
ไปเกิน ถ้าอย่างนั้นอ่ะ ถ้ามึงเปิดไฟแล้วไฟดับเลยอ่ะ
เอารอ อ้าว ไปออนใหม่เอาเหี้ยผิดห้อง
อ่ะ กูเปิดให้แล้ว
โอเค เย้ ลงไดเวอร์ตัวล่าสุดผ่านด้วยว่ะ
เหี้ย
ของฟรีอ่ะเต้ย
ลงแล้วแอบได้อ่ะ
ใช่ลงรถแอบได้
เอ้ย ไม่มี interaction แถวไหนเลยเหรอวะ
เต้ยไม่มีนี่หรอของเล่น
ของเล่นกระดานไง กูถ่ายแล้วนะ
กระดาน เอาเอาอันนี้ปะมาคุยกับมันปะ
จะถามหาห้องเหรอ
ใช่
แต่ค่าสติหายหวบนะ
ต้นหวบเลยนะ
เกลือไม่เหยียบได้ว่าวิญญาณปะ
วิญญาณวิญญาณคืออะไร
ฉันคือวิญญาณ
เวทไง
จะชึกทรมาน
อืม ตี
หลับร้อนชั่วโมง
ร้องออกคลิปเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยฮะ
<laughs> ร้องออกคลิปเลยเหรอเราอ่ะ
ไม่มี interaction เลย
กูเกลือไปโรยที่นี่
กูตัด demon ทิ้งไรใช่ไหมเฮ้ย demon อย่าพึ่งดีกว่า ตัด Oni ทิ้งดีกว่า ท่าเยด้วย
วันนี้เนี่ยโหน่ากลัวสุดละมั้ง ยังไม่ทันไรออกมาเลยอ่ะ
เอาวะล่ะมึงจะเล่นกระดานไหมล่ะ
ดูกดออฟอยู่แต่ละห้องอยู่
เงียบกริบเลยว่ะ
นี่
เฮ้ยมันเงียบกริบเลยอะ
เมื่อกี้เสียงอะไรขยับ
เงียบกริบเลย
Smudge stick ทำความสะอาด
นี่เหยียบเกลือเหรอใช่ปะ
ไหน
เงี้ยห้องห้องน้ำ
เฮ้ย footstep เต้ย
รองเท้าเหรอ
ใช่รอยเท้า
ในในรองเท้าแฉะ
ไอ้สีเกลือติดตีนเนี่ยเห็นไหมเฮ้ยหายโคตรไวอ่ะ
รอยรอย
รอยเท้าหายโคตรไวอ่ะ
อยู่ตรงแถวไหนห้องน้ำเหรอ
ไปติดรอยเท้าด้วย
ใช่หายไปแล้ว
fingerprint ปะ
ไม่ใช่ตีนไม่ใช่ fingerprint
แม่งมาเป็นนิ้วตีนเลยนะเว้ย
ก็มันไม่ใช่
<laughs>
fingerprint ไง fingerprint ต้องนิ้วมือครับ อันนี้เต้ยบอกว่ามันคือ footstep
มาเป็นด่านปะ
Talk to me Talk to me มันตอบสนองกับกี่คน
อะไร
everyone โอเคงั้นไม่มีผลพวกมึงอยู่ด้วยไม่มีผล
ได้ปะ
Show yourself
Show yourself.
ยังไม่มีหลักฐานเลย
Talk to me
เรายังไม่ได้หลักฐานใช่ไหม
Show yourself ใช่เรายังไม่ได้หลักฐานเลย
ใช่
Talk to me ผี เอ้ย ใส่ผิดอัน Show yourself ผี Talk to me Show yourself
ไม่ลองกูดิ มันอาจจะชอบกูก็ได้
ไหนมึงอยู่ไหน
มันอาจจะชอบกูก็ได้เว้ย
เอาเลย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 เนาะ Spirit Box อยู่หน้าห้องอ่ะ
ตะกิดให้ทำอะไรอีกมาเต้
Ghost Event ค่าสติต่ำกว่ายี่สิบห้าแล้วก็ smudge stick ทำความสะอาด
แล้วก็
ทำ smudge stick ความสะอาดเดี๋ยวกูทำเอง
กดอีเวนต์โอเค
ตอนมาล่า
เต้ลองคุยกับผีด้วยเต้
เฮ้ยเหยียบเกลือเหรอ เหยียบเกลือ ยู วี อยู่ไหนอะอยากได้ ยู วี อะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่กับกู
มีปะ
ตรงไหน
ไม่มีวะ เดี๋ยวนี้แหละไม่มี
ไม่ไม่โชว์อะไรแล้วให้เห็นเลยเหรอวะ
เฮ้ยดอทดอท
เอ้ย ดอทปะเออดอท
ดอทตาเปล่าตัดกอเรียวประตูไอ้หนุ่ม
อีอ่ะงานไวว่ะ
เอ้า ไอ้เหี้ยเอ้าดับดับคัทเอาท์เหรอ
เย็ดเซอ
เด็ก อาย
เศษเงี้ย
โต้ ยู วี หน่อยดิ
หึ อ่ะ
นี่นี่นี่ ประตูเนี่ย มี fingerprint จริงด้วย
อ่าเรียบร้อย fingerprint
เคฟิงเกอร์ปริน
Phantom Banshee
เชียบ
แฟนโอ้โห Phantom กับแฟน Banshee กูแยกได้ง่ายๆเลย
ไอ้ปินชีมันเด็กเคีย
เนี่ย แมชีมันได้เฮี้ยยังไงวะ
อืมตัวเล็กไง
ปีตัดออกเลย
ถามอายุก็รู้เลยถามอายุก็รู้เลยเป็นเด็กอะ
ไม่เกี่ยวกับลักษณะผีเลย
ได้
โกดไวติ้งตัดออก
ได้ไหนกระดานก็ถามแม่ง
ตอนนี้เหลือสามอย่าง อี เอ็ม เอฟ ห้า Ghost Orb แล้วก็ Spirit Box
แต่กระดานอันอยู่นะอันอยู่ห้องไหนอะ
กระดานอยู่ห้องนั้นไง ห้องใต้ดิน
Talk to me
ไม่เอาทูบกันไปเลยไง
อ้าววิ่งผ่านดอทอีกแล้ว
ไม่ได้เอาไปเลย
เฮ้ยกูมีไม้กางเขนอยู่กูไม่กลัว
ช่วยไอ้เฮียมึงไม่ได้
Talk to me อ้าวดับเทียน
เดี๋ยวกูไปจุกกูเตรียมที่จุกกัน
Show yourself ไม่ตอบ Spirit Box อ่ะ
เสเสเล่นเล่นแถวนี้เปล่าเส
กูทำ กูทำในกล่องในปาเต้
ฮะนี่รอกูจะ
ถามใน
กูจะรอจุกถามไหนไหน
ถามในที่ในที่แอบไง เป็นแถวสัตว์แถวไม่กลัวเฮียอะไรหรอกอุ้ย ไม่ไม่ให้จูตรงนี้ว่ะ
ก็เปิดไฟตรงนี้ดิใครมันปิดไฟวะ งั้นกูทำกูทำความสะอาดแถวนี้เลยงั้น จุดธูปแล้วเอ้า
เอ้ยมันมีให้ถามอะไรบ้างอ่ะกูมีมิกมีอิน
เอ้าทำไมภารกิจไม่ผ่านนะ ไอ้เหี้ยภารกิจไม่ผ่าน ปล่อยแม่งเออกูอุตส่าห์จุดธูปไปแล้ว
ใช่เหรอ
กูถามว่า do you speak to
Do you speak Thai?
do you speak uh, to อ่า here are you อุ้ย
เอาล่ะไอ้เส ดูจังหวะกระพริบตัวมันดิ
กูตายไปเนี่ย
มีธูปไหมล่ะ มีไฟแช็กไหมล่ะธูปกูวางไว้ตรงโต๊ะนั่นน่ะ
ไม่มีเฮียอะไรเลย อี เอฟ ห้าป่ะวะ มี อี เอฟ ห้าเต้ เต้เหมือน อี เอฟ ห้ามากเลย
บัญชีบัญชีบัญชี กับจังหวะกระพริบตัวไม่ใช่แฟนทอมอ่ะ บัญชี ขนาดก็อยู่นอกบ้านกูยังเห็นเลยนะเนี่ย
เหี้ย
โอเคมันเลิกแล้วละ
ไหนขอเช็คกดออฟดิ
มันเปลี่ยนห้องเหรอวะทำไมไม่ใช่แถวนี้แล้ววะรู้สึกไม่ใช่แถวนี้แล้วอะ
เนี่ยเหมือนห้องเนี้ย
มันบัญชีแล้ว อยากอยาก test ไปล่ะพวกมึงเข้ามาในบ้านเดี๋ยวบน อยาก test บัญชีเปล่า
ไงวะ
ก็
ทำไงวะ
มาดูกันว่าใครจะเป็นเป้าหมายของมันอะ ถ้าสมมติสมมติไอโต้เป็นเป้าหมายของบัญชีใช่ไหมพวกเราก็เดินชิวๆเลยเส
ทำไงอะ
จ้ะ
เรามันไม่ฆ่าเราอะ
อ่ะอ่ะ
ไอ้เหี้ย เอาอย่างนั้นเลย
เอาเวลา
ไม่เอาไม่อยากตายด้วย
ไม่อยากตายด้วย
ไปถ่ายอีกรูปหนึ่งอะ
กระดูกเจอยัง
ยัง เอ้ยเจอแล้ว มึงมึง
อี เอฟเหมือนจะ อี เอฟ ห้านะ
มึงเป็นบัญชีแล้วอีเมลไม่ห้าหรอก กูดูจังหวะกระพริบตัวก็เป็นบัญชีแล้วอะ
ไม่ค่อยมั่นใจว่ะ Show yourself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  Come on Come on
ถ้าเป็นบัญชีจะเป็นอะไรอะกดออฟอะ
ใช่
คือบัญชีแหละจังหวะกระพริบตัวเป็นบัญชีชัดๆเลย
ไม่มีโยนของตรงไหนอะ
กูปิดประตู ให้มันล่าไหมล่ะ
อืม เปล่าอืม
ให้มันเกิด introduction ดิเต้ ก็ อี เอฟ ห้านะตอนที่กูฟังเสียงแม่งพาแม่ง
ไม่ห้ามันคือบัญชีกอเลียวไม่ใช่แล้วเราเห็นดอทตาเปล่าอ่ะ
เสียง โอเคปะไปเลย
เอาไม่ไม่เอาภารกิจไง
เนี่ย
ภารกิจคืออะไร
ต่ำกว่ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่าเฉลี่ย
แล้วทำอะไรโยนของใส่แม่งเล่น
เต๋มึงเหลือสองแล้วนะ
โอเคมันจะได้ล่ากู
เอ้ยกู
ศูนย์แล้ว
ค่าสติกเหลือเท่าไหร่
ห้าสิบเท่ากูเต้ย เฮ้ยอีกนิดเดียวเต้ยอีกนิดเดียวไอ้ห่าจะได้ค่าเฉลี่ยแล้วเดี๋ยวกูเข้าไปด้วยดีกว่า
กูอยาก กูอยากอันเนี้ย กูหาที่แอบก่อน เย่ลงรถ
สรุปมันอยู่ห้องไหนวะ
เออเอาเทอร์โมมิเตอร์มาหาห้องมาดิ จะได้ทำ smudge stick ผ่าน พวกมึงมีธูปกันไหมเนี่ย
มีกูมีแต่กูไม่มีไฟแช็ก
มีธูปอยู่สองอันน่ะ
อาเต้ย thermo ไปหาเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปเอาไฟแช็กก่อน
หาห้องมาดิ ไอเสอยู่ไหนอะ
แอบอยู่กูกูเหลือศูนย์ล่าแล้วแม่งล่ากู
ออกมาดิไปกินยาไป
ไม่กิน กูจะให้มึงล่า
เออกินเดี๋ยวมันค่าเฉลี่ยไม่ได้นี่หว่า
มึงทำกระดานแตกเหรอเส
เออ
เอาเมื่อกี้มึงทำกระดานแตกก็ไม่บอกกูกูจะเข้าไปจูบด้วย ไม่เปิดไฟห้องนี้ไว้วะ จะได้รู้ว่ามันเลิกล่าหรือไม่เลิกล่าเฮ้ยล่าล่าล่า
เฮ้ย เหี้ยล่า เฮ้ยกูไปด้วย
มามามา กูไปจูบดีกว่าวะ
อ้าว
ฮัลโหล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  ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ไปทำควยอย่าลงรถอ่ะมานี่มานี่
ไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยด่าผีว่ะ
เหมือนเป็น เหมือนเป็นบัญชีว่ะไอ้ที่มันไม่สนใจกู
อ้าว แสดงว่ามันเล็งมึงไว้เสมึงหล่อเกินนะเพื่อน
ฮัลโหลฮัลโหลเออก็ก็บัญชีถูกแล้วเออกูก็บอกอยู่ว่าบัญชีดีว่ะ ฮัลโหลฮัลโหล
เนี่ย
เนี่ยมันไม่มันไม่มันไม่สนใจกูเลยเนี่ยมัน
<laughs>
ไอ้โดนเมินโดนผู้หญิงเมินเนี่ยเขาสนใจกูคนเดียวเต้ย
เดินมา
นี่ หล่อเท่เกิน
เฮ้ย
แต่แต่ผีกูไม่เอานะเหี้ย
กูไม่ใช่เป้าหมายของบัญชีว่ะมันเลิกล่าแล้ว
ใช่กูรอเราเอากัน
กูไม่ใช่เป้าหมายของมันอะ
หล่อๆเกิน
มันมันไม่สนใจกู
เต้ยโดนเมิน
ไป กลับเลยไง มันเปลี่ยนห้องอ่ะ
ตะกี้เสร็จมันยังอ่ะ
โอเค
ภารกิจยังไม่เสร็จอ่ะ
อันนี้ผ่านแล้วเหลือแค่สมาสติ๊กเคลียร์
สมันสติ๊ก ทำ ชำระบาป
ไปถ่ายรูปอีกรูปหนึ่งไหมกูมี
อ่ะ
smudge stick อยู่สองอันอ่ะไปไปมั่ง
อืม
เอ้ยใครก็ได้มาพวกมึงสามคนเข้ามาในห้องนี้เพราะกูไม่ใช่เป้าหมายของบัญชีแล้ว มันไม่สนใจกู
ถ้ามันจะเล็งเล็งคนเดียวเหรอ่ะ
มึงไม่กินยาล่ะภารกิจมันสำเร็จไปแล้ว
ใช่ใช่
ไม่กินกูจะให้มันลา
ไม่กินให้มันล่าเลยพวกกู
มันชอบกูเต้ยทูบยันไอยเทียนยันทูบเทียนอะไร
หมายถึงไอ้เสเฮียเดี๋ยวแม่งจะตายเอา
อ่ะ
เทียนหนึ่งอยู่ไหนเต้ย
กูโยนให้แล้วเนี่ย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 
โอเคโอเค
เดี๋ยวกูเอาธูปอีกอันหนึ่งไปจุดเล่นละ
โอเค ไปแล้วหลอดตีมันเลย
ใครใครเป็นมึงระวังนะเว้ยไม่ไม่มึงก็ไอ้โต้อะเสที่มึงเป็นเป้าหมายของมันอะ เหยียบเกลือวะนี่เหยียบเกลือเหยียบเกลือเส
เฮ้ย
ถ่ายเลยถ่ายเลยเหี้ยกูไม่กล้าออกไปแล้ว
เอาสเต็ป
กูดีล่าล่าโต้ระวังโต้ อ้าว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ร้อยเหี้ย
กูจริงด้วย
มันชอบมึงโต้กูบอกแล้ว
เหี้ยสภาพดูไม่ได้เลยว่ะเส
เอาใจนะเอาใจเอาใจนะวะ
เอ้าไอ้เหี้ยทำไมตรงนี้ไม่ใช่ห้องมันเหรอ
อะเฮือ
แล้วห้องอยู่ไหนอะ ไอ้เชี่ยเสเรากำลังลำบากแล้ว
ทำไมท่าตายกูน่าสมเพชจังเลยเหมือนกัดโต๊ะตาย
โต้โต้ดูภารกิจผ่านปะ
ไม่ผ่านว่ะปล่อยแม่งเถอะ
ไม่ใช่ห้องมัน
ไปไปเสกลับเถอะ
อ้าว เฮ้ย เราก็ด้วยขึ้นด้วย
ไม่มึงกับกูแล้วเสียเป้าหมายของมันอะ
อืม
<chuckles>
ไทโตตายอะมันจะหาเป้าหมายใหม่
เฮีย หล่อเท่เกินเสเห็นไหมมึงอย่ามั่นใจตัวเองมากเพื่อน
อืม อืม
หล่อกว่าเป็นไงเพื่อน
โอเคกูยอมเฮียมึงตายกูยอม
<laughs>
เฮีย
อืม มึงเอามึงยิงได้ถ่ายรูปป่ะเส
ไม่ได้ถ่ายถ่ายไม่ทัน
เอาไม่
ไม่ทันหรอก
ตาย ก็มันจะลากกูไงกูเลยไม่ถ่าย
อุ้ยได้มาตั้งสามร้อยเนี่ย
ค่าของมึงไง
เนี่ยแต่มึงตายนะเว้ย
จริงนะ